บันเทิงกันบ้างวันนี้เป็นการอัปเดตหนังใหม่ประจำสัปดาห์มีเรื่องไหนน่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้ถือว่าถูกใจคอหนังแนวแอคชั่นค่ะ เพราะว่ามีหนังบู๊มาให้ได้ชมกันถึง 2 เรื่อง หนังเรื่องแรกกับ Atomic Blonde สวยกระจุยเรื่องราวของลอเรนโบตัน รับบทโดยชาลิสเทรอน สายลับที่ถูกส่งตัวไปเยอรมันในช่วงที่กำแพงเบอร์ลินกำลังจะล่มสลาย ลอเรนต้องร่วมมือกับเดวิดเพอร์ซิวานรับบทโดยเจมส์แม็กวอยเพื่อสืบว่าใครนั้นสังหารสายลับที่น่าจะมีความเกี่ยวพันกับตัวเธอ มาต่อกันที่ The Battleship Islands หนังฟอร์มยักษ์จากประเทศเกาหลีใต้ที่ได้ออกฉายที่ต่างประเทศมากถึง 113 ประเทศทั่วโลก นำแสดงโดยซงจุงกิ โซจิซบ และฮวังจงมิน เรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยที่เกาหลีตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น ชาวเกาหลีกว่า 400 คนถูกส่งไปใช้แรงงานหนักในเหมืองถ่านหินบนเกาะฮาชิมะ แต่ด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายเกินบรรยาย พวกเขาจึงร่วมกันวางแผนหลบหนีออกมา
그럼 가야지.
우리가 뒤를 봐준다.